มาดูเหตุความวุ่นวายในสนามมวยในกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับในศึกเพชรยินดีเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาปรากฏว่าแฟนมวยเนี่ยเดือดกว่ามวยบนเวทีอีก
อืม
เนื่องจากว่าแฟนมวยไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการก็เลยกรูกันไปบนเวทีราชดำเนินซึ่งเป็นเวที2เวทีในเขาเรียกว่าเวทีมาตรฐานในกรุงเทพมหานครด้วยไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนั้นกัน นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่มวยจบแต่ว่าแฟนมวยไม่จบนะครับกรูกันขึ้นไปบนเวทีนะครับเหตุเกิดอยู่ที่เวทีราชดำเนินในศึก มวยไทยเพชรยินดีนะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีแฟนมวยเดือดว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยนะครับบุกขึ้นไปบนเวทีและก็ประท้วงการชกมวยคู่ที่
ครับ
3 คือชกกันครบ 5 ยกแล้วนะครับซึ่งกรรมการตัดสินให้แปะยิ้มปอจิรกิจมุมแดงชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะในมวยมุมน้ำเงิน
อืม
นะครับทีนี้ทำให้ทีมงานของนักมวยกระดูกเหล็กนะถึงกับเดือดไม่พอใจกรรมการบรรดาเซียนมวยเกิดความไม่พอใจผลการตัดสินถึงกับมีการปะทะคารมกันดุเดือดระหว่าง กรรมการนะครับมีการประท้วงกันนะครับก่อนจะบุกขึ้นไปบนเวทีนะครับจนเกิดเหตุการณ์วุ่นวายอย่างที่เห็นในภาพจนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามเข้าไประงับเหตุและก็มีบรรดานะครับเนี่ยคือเรียกว่านักจัดมวยก็คือบรรดาคนที่จัดนะครับเช่นเสี่ยเนาวิรัตวชิรัตนวงศ์นะครับก็เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เนี่ยโปรโมเตอร์นะครับก็ไปพยายามเข้าไปเคลียร์ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุบานปลายอย่างที่เห็นในภาพอันนี้เสี่ยเนานะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยประธานเทคนิคของเวทีก็ประกาศยกเลิกไม่มีผลการตัดสินคู่มวยดังกล่าวก็ทำให้แฟนมวยเนี่ยครับเนี่ยพอใจลงจากเวทีจากเหตุความวุ่นวายดังกล่าวนั้นคนในวงการมวยก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับและก็ตั้งคำถามถึงเวทีมวยราชดำเนินซึ่งเป็นเวทีทีมวยมาตรฐานเนี่ยทำแบบนี้ได้ด้วยหรือว่าอย่างนั้นเพราะว่านะเมื่อแฟนมวยไม่อยากจ่ายสตังค์หลังจากที่มีการเล่นพนันกันแล้วก็สามารถกดดันกรรมการได้ถือว่าไม่แฟร์ทำอย่างนี้ได้หรือว่าอย่างนั้นแล้วเวทีราชดำเนินเนี่ยจะเรียกว่าเวทีมาตรฐานได้อย่างไรเมื่อทำแบบนี้ ต่อไปถ้าหากว่าใครหรือแฟนมวยเนี่ยไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการก็จะไปกดดันด้วยการบุกขึ้นไปบนเวทีอย่างนี้หรือมีคำถามตามมามากมาย
อืม
ล่าสุดนี่นะครับเนี่ยทางสนามมวยราชดำเนินได้ออกแถลงการห้าม3เซียนมวยนะครับเนี่ยเข้าเวทีอย่างเด็ดขาดและก็ไม่มีกำหนด1ใน3นะครับ3คนก็คือ1นายสรศักดิ์แซ่ตั้งหรือตีทีเด็ด99นี่ก็เป็นเซียนมวยที่ใครๆก็รู้จักกัน2นายพรสุริยาอำนวยการหรือเปิ้ลนครนี่ก็ห้ามเข้าสนามมวย3นายพงษ์ปนดถนอมมูลหรือเล็กจันรกาคือห้ามเซียนมวยทั้ง3คนเนี่ยเข้าเวทีราชดำเนินอย่างไม่มีกำหนดนะครับทั้งนี้ทางเวทีมวยก็พิจารณาแล้วเห็นว่านอกจากจะเป็นการขัดขวางในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการแล้วนะครับทั้ง3คนเนี่ยยังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ของสนามมวยอีกด้วยจนก่อให้เกิดความวุ่นวายในสนามมวยทั้งยังเป็นการฝ่าฝืนระเบียบการรักษาความปลอดภัยด้วย
อืม
นี่นะครับนานๆจะได้เจอแบบนี้สักทีนะครับนี่ที่ราชดำเนินแฟนมวยไม่พอใจผลการตัดสินกรรมการครับ
ครับ อ๋อเขาเดือดกันเพราะว่ามันมีผลเรื่องเดิมพันใช่ไหมครับ
อืม
สนามมวยเหรอใครจะไปนั่งดูแบบนิ่มๆสนามมวย
ครับพี่
โอ้โถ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 
เนี่ยยกมือกันเลยยกมือกันเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออติดปลายนวม
ใช่
เออ <laughs>
ก็กำลังจะถามพี่แป๊ะอยู่เลยว่าแฟนมวยไม่อยากจ่ายตังค์ก็เลยกดดันกรรมการก็จ่ายตังค์เรื่องอะไรอ๋อ
ครับ อ๋อ
คือใครๆก็รู้คุณหยก
เหรอ
ค่ะ
สนามมวยเนี่ยนะครับก็สถานที่เล่นการพนันดีๆนี่เองนะฮะใครจะไปต่อยมวยนั่งพับเพียบดูไม่มีหรอก
เออ เออ อ๋อ เป็นบ่อเงินบ่อทอง
ถูกต้องเลย
ครับ